สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ก็ มาพบกันกับ ช่วงกลางวันนะ แสงธรรมชาตินะครับ อันนี้ เป็นรายการพระใหม่นะครับ พระใหม่ที่ถูกสร้างสรรค์จะสร้างขึ้นโดยคชาพุทธนะฮะ เป็นรายการที่จองได้มานะครับผมเป็น พระปิดตารุ่นเจริญยศรวยไม่ยั้งนะฮะเป็นรายการที่16นะครับผม นะ พระราช วัชระวิทยาคมนะฮะ พระอาจารย์ต้อมนะพระอาจารย์ต้อมประภัสโร วัดท่าสะแบงนะครับ อำเภอท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ เป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงนะฮะ พระอาจารย์ต้อมเนี่ย วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมนะครับ ที่มีชื่อ เสียง ที่หลายคนได้รู้จักก็คือเหรียญเสือนอนกินนะครับ เสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อมนี่ มีราคาเช่าหากันถึง หลัก 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อผงเนื้อดินก็ 20,000 บาทเช่นกันนะก็คือสมเด็จทรงเสือนะครับนะ พระอาจารย์ต้อม คือดินสะแบงเนี่ยแพงกว่าทองคำนะฮะโบราณว่าไว้อย่างนั้นนะครับ พระอาจารย์ต้อมอวัสโลก็เป็น พระใหม่วัตถุมงคลใหม่ แต่ว่าตัวพระอาจารย์ต้อมเองก็ค่อนข้างที่จะ มีลูกศิษย์ลูกหา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็นิยมมากๆนะครับ เราจะมาแกะลุ้นซีน เรียเจริญยศนะฮะรวยไม่ยั้งนะฮะกันนะครับผมรายการที่16นะครับนะ ซีนเดิมๆนะครับซีนเดิมๆ ก็ ช่วงนี้ก็ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาร้อนแรงมากนะฮะแล้วพระอาจารย์ต้อมก็มีการเช่าหากันบนพื้นที่ ตลาดหลักนะฮะ เหรียญเสือนอนกินเหรียญหลักของพระอาจารย์ต้อมก็ค่อนข้างที่จะมีราคาทุกๆรุ่นแหละครับ ทุกๆคณาจารย์ ที่เช่าหากัน นะครับ ร้อยเอ็ดนี่ก็มีหลายคณาจารย์นะครับที่ สร้างสรรค์วัตถุมงคล เรื่อยมานะฮะ อย่างเช่นหลวงพ่อทองมานะฮะ หลวงพ่อทองมา เหรียญปี18นิยมมากนะเหรียญกรมอุดมทรัพย์ นะครับ โอเค อันนี้ คือ พระปิดตารุ่นเจริญยศรวยไม่ยั้งนะครับผมเจริญยศรวยไม่ยั้งนะฮะรายการที่16ครับผมรายการที่16นะฮะ เราจะมาชมไปพร้อมกันนะครับ ค่อยๆแกะแล้วกันนะฮะค่อยๆบรรจงแกะ คือออกมาได้สักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพิ่งนำมาแกะนะฮะ ซีลเดิมก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ แล้วก็มีลายน้ำนะครับมีลายน้ำแล้วก็ เขียนไว้ชัดเจนว่าเจริญยศรวยไม่ยั้งรายการที่16นะครับผม นะ พระปิดตารุ่นเจริญยศรวยไม่ยั้ง รายการที่16นะฮะ เนื้อรวมผงพุทธคุณนะฮะ ท่าสะแบงนะฮะ เม็ดยาทองแดงเถื่อนนะครับ ก็จะมีเหรียญเม็ดยาอุดด้วยนะครับแล้วก็พระอาจารย์ต้อมประภัสโล วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับด้านหน้าระบุไว้ชัดเจนนะครับ ตัวกล่องนะครับตัวกล่องเนี่ยมี number ด้วยนะฮะเนี่ยโน926เป็น number ของกล่องหรือเป็น number ของตัวองค์พระเลยผมไม่มั่นใจนะเราจะ เข้าไปดูเนื้อหาด้วยกันนะครับ ที่ท่านชมอยู่ก็คือเป็นวัตถุมงคลแท้ นะครับแท้ๆเลยนะครับเผื่อในอนาคต มีการขยับมีความนิยมสูงขึ้นก็จะได้พูดคุยกันถูกต้องนะฮะ เป็นรายการจองได้นะฮะเป็นรายการจองได้ นะครับผม เราชมเนื้อหาภายในด้วยกันเลยนะครับ โอเคว้าว นี่ก็คือพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ ของพระอาจารย์ต้อม รายละเอียด เปิดขึ้นมาก็ มีความคล้ายคลึงกับ ปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่มหาศิลาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือชื่อรุ่นนะชื่อรุ่นเดียวกันก็คือปิดตารวยไม่ยั้งนะฮะเป็นที่นิยม นะเนื้อรายการที่16นะครับ รายการที่16อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้าของพระปิดตา มีความสวยงามแล้วก็คมชัดมากนะครับ ดีไซน์สวยงามมากฮะ ด้านข้างจะมี เส้นพิมพ์รอยประกบนะครับชัดเจนนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะฮะรวมถึงด้านใต้ด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันภายในกันก่อนด้านทางด้านหน้าก่อนนะ พระปิดตาเองก็มีความคมชัดนะครับ ด้านบนนิ้วจะเห็นเม็ดมวลสารชัดเจนมากๆนะ มวลสารตุ๊บตับแล้วก็เห็นเส้นพิมพ์นะครับเส้นพิมพ์ก็คือรอยประกบนั่นเองนะครับ พระปิดตา ปิดตารวยไม่ยั้งนี่ก็ถ้าสาย วัตถุมงคลของ หลวงปู่หมุนหลวงปู่ศิลานี่ก็มี ราคาที่ เปลี่ยนมือเช่าหากันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ค่อนข้างที่สูงเพราะว่ามวลสารนั้นเป็นมวลสารที่เน้นๆกว่าจะหามาได้นะฮะ บางเนื้อค่อนข้างที่จะมีน้อยเพราะว่า เป็นเรื่องของวัสดุกับมวลสารนี่แหละ ด้านใต้ครับด้านใต้ 9856นะฮะ9856นะครับผมเป็น number ของพระปิดตาองค์นี้นะครับ เรามาชมรอบตัวองค์กันเลยดีกว่านะครับ นี่ด้านหน้านะครับปิดตารวยไม่ยั้ง ด้านข้างนะครับด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะรายการนี้รายการที่2นี้มีอุดเม็ดยาทองแดงเถื่อนนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นรอยประกบพิมพ์ชัดเจนนะครับ เรามาชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเห็นความคมชัดทางด้านเศียรนะฮะแล้วก็เม็ดยาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนก็ขึ้นลุ้งสวยงามและคมชัดมากนะครับพยายามรักษาผิวนะครับเพราะว่า เหรียญเม็ดยานี้จะโดนอะไรปะทะไม่ได้เลยนะฮะก็จะเกิดความหมองได้ ก็นี่นำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะฮะรอยประกบพิมพ์ด้านหลังนะชัดเจน ด้านล่าง หงายขึ้นมาจะพบมวลสารพบ number นะครับ number ก็คือ98 9856นะฮะ นี่นะฮะ มีความงดงามทีเดียวนะครับมีความสวยงามมาก สวยเป็นพระสวยพระปิดตาเป็นพระปิดตาที่สวยฮะพระปิดตาเจริญยศพระอาจารย์ต้อม พระสวยพระแท้นะฮะพระสวยพระแท้ก็ เรื่องของพุทธคุณ สำหรับ ท่านใดที่หลงใหลการสะสมวัตถุมงคลนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเก็บ สะสมไว้บูชาพุทธคุณนะฮะในคอลเลกชันนะฮะ ปิดตารวยไม่ยั้งเจริญยศพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับผม